สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวของ Black Clover โดยเนื้อหาในคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นสปอยของ Black Clover ในตอนที่ 301 ซึ่งในตอนนี้เนี่ยจะมีชื่อตอนประมาณว่าความรู้สึก โดยเริ่มเนื้อหา Black Clover ในตอนนี้มาก็จะเป็นเรื่องราวที่แอตตาได้พุ่งเข้ามาช่วยเหลือโลโลโปจิก้าได้สำเร็จ แต่ว่าหลังจากนั้นแอตตานั้นก็ได้มองไปที่เมกิคิวล่าพร้อมกับมีใบหน้าที่เคร่งเครียดเพราะว่าในตอนนั้นร่าง Unite ของแอตตานั้นยังไม่สามารถใช้ได้ มันก็เลยทำให้นอกจากการช่วยเหลือโลโลโปจิก้าก่อนหน้านี้ ในตอนนี้แอตตานั้นก็ไม่สามารถต่อสู้และเอาชนะเมกิคิวล่าได้ แต่ว่าจู่ๆในตอนนั้นเองชาลอตก็ได้ฟื้นขึ้นมาพร้อมกับพลังเวทมนต์มหาศาล เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่ริวใช้ท่า Twilight of Valhalla ที่เป็นท่าใหม่ พลังเวทมนต์ของเขาจากท่านั้นจะเป็นการช่วยเหลือเพื่อนๆ โดยมันจะเป็นการเพิ่มพลังเวทให้กับพวกของเขา และก็ความเสียหายใดๆก็ตามที่เกิดขึ้นที่ Twilight of Valhalla ต่อให้ความเสียหายพวกนั้นจะรุนแรงแค่ไหน แต่ว่ามันก็จะไม่สามารถฆ่าพวกเขาที่อยู่ในวงเวทนี้ได้ เมกิคิวล่านั้นก็เลยใช้พลังของเธอในเรียกทหารมา100 ตน โดยทหารสวมเกราะพวกนั้นครึ่งหนึ่งก็จะเป็นนักรบ ส่วนอีกครึ่งหนึ่งนั้นก็จะเป็นสีดำที่มีรูปร่างเหมือนกับปีศาจ โดยกองทัพเหล่านั้นก็ได้มุ่งหน้ามาต่อสู้กับพวกโนเอล และในตอนนั้นเอเมกิคิวล่าก็ได้ใช้เวทมนต์คำสาปกับโลโลปจิก้าและก็วานิก้าเพื่อที่จะให้ทั้งสองนั้นตายลง เมกิคิวล่านั้นจะได้คืนชีพกลับมาด้วยร่างสมบูรณ์ แต่ว่าด้วยพลังเวทที่เพิ่มขึ้นก่อนหน้านี้ มันก็เลยทำให้ชาลอตนั้นสามารถใช้เวทมนต์ถอนคำสาปให้กับวานิก้าและก็โลโลปจิก้าได้สำเร็จ และหลังจากนั้นอุนิเน่ก็ได้ฟื้นขึ้นมา พร้อมกับขอบคุณแอตตาและก็พาโลโลปจิก้ากับแอตตาเนี่ยย้ายไปยังที่อื่นเพราะว่าแอตตาในตอนนี้นั้นไม่สามารถต่อสู้ได้ แอตตาก็เลยบอกนะว่าโทษที ยังไงเธอก็ต้องเอาชนะได้แน่โนเอล ซึ่งโนเอลไม่ได้ยินแบบนั้นก็เลยเข้าใจความรู้สึกตัวเองนะฮะว่าแท้จริงแล้วเธอชอบแอตตา และเมื่อแอตตากับโลโลปจิก้านั้นเดินทางไปสำเร็จ โนเอลนั้นก็ได้กลายร่างเป็นร่างเซนวาคิลี่อีกครั้ง เพื่อเตรียมต่อสู้กับเมกิคิวล่าในการต่อสู้ครั้งสุดท้าย และเนื้อหาสปอยที่หลุดมาทั้งหมดนั้นก็จะมีประมาณนี้นะฮะ ซึ่งก็เรียกได้ว่าในตอนแรกผมคิดนะว่าแอตตาเนี่ยจะโผล่ออกมาแล้วก็เป็นคนจัดการเมกิคิวล่าพร้อมกับโนเอล แต่ว่าที่ไหนได้แอตตาในตอนนี้เนี่ยยังไม่สามารถต่อสู้ได้มันก็เลยเหมือนกับว่าแอตตานะมาให้กำลังใจโนเอลแล้วก็เหมือนกับว่าในตอนนี้เนี่ยมันจะกลายเป็นตอนสารภาพรักแบบหวานๆไปซะงั้น โอเค และถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ๆในช่องเรา และวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ